ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกฤษชีวิตกลับเดิน
กับผมนะครับ กริชพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง ที่ลีน่าจังนะครับ ออกมาด่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ด่าแบบเสียเสียหายหาย โอ้โหด่าแบบ ฟังแล้วก็แบบ ไม่รู้กล้าด่าอะไรถึงขนาดนั้น เรียกไอ้ โอ้โหเรียกไอ้ประยุทธ์เลยนะ โอ้โหแล้วก็ด่าว่าขายชาติขายอะไร เยอะแยะมากมาย ปรากฏว่า ก็สื่อกระแสหลักก็เอาไป ขยายความ นะครับก็มีหลายต่อหลายคนก็ออกมา เสนอความเห็นกัน ว่าไม่ได้ขายชาติ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้า คุณกรณ์ ก็ออกมา หนึ่งสองสามสี่ห้ามาสนับสนุน บางคนก็ไม่เห็นด้วย อย่างฝ่ายค้าน อันนี้ก็เป็นเรื่องของความคิดเห็นนะครับมันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ มันก็ต้องเห็นต่างอย่างนี้ดีที่สุดแล้ว ส่วนกรณีของลีน่าจัง ผมก็ดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ได้ให้ราคา และก็ไม่มี โฆษกรัฐบาลที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ยัง พลเอกประยุทธ์ยังท่านยังไม่ได้ มอบหมายให้ใครไปแจ้งความจับ คุณลีน่าจัง ตอนนี้ยังไม่มีนะแต่อนาคตไม่รู้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณสนธิญา ผมอยากถามนะครับว่าไปเสือกอะไรกับเขาด้วย คือ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสนธิญาเลยนะ ไม่เกี่ยวเลยนะเขาไม่ได้ด่าคุณนะเขาด่าพลเอกประยุทธ์ และคุณก็ไม่ต้องมาชี้แจงหรอกมันไม่ได้ขายชาติอย่างนู้นอย่างนี้มันอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่หน้าที่คุณ จริงไม่ใช่หน้าที่คุณ คือ ผมก็ไม่เข้าใจว่าสื่อกระแสหลักนะให้ราคากับสนธิญา ให้ราคาเพื่อ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ สื่อมวลชนนะ เขาจะไม่ให้ราคา กับคนแบบนี้นะ คุณศรีสุวรรณจรรยานะนานแล้วนะเป็นสิบกว่าปีแล้วเขาก็ทำเรื่องราวเหล่านี้นะ เขาทำมาก่อนก็ไม่ค่อยเป็นข่าว คือสื่อไม่ให้ค่าไง จนเขาทำอย่างต่อเนื่อง ก็ถึง ได้ค่าของสื่อ แต่เขาก็จะมีประเด็นเด็ดๆอะไร ด้วย สนธิญาก็พยายามจะทำตาม จะเลียนแบบแล้วก็ฟันธงว่าอยู่ข้างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เคยถามพลเอกประยุทธ์ว่าเขาเอา เขาเอาคุณไปอยู่ข้างไหม ตอนนี้นะถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ออกมาปรามสนธิญานะ คนที่เสียคือพลเอกประยุทธ์คือหวังดีประสงค์ร้าย หลายคนก็จะคิดว่า อ๋อแบบ ส่งซิก ให้คนไปบอก เป็น เป็นเครื่องมือ ของพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมให้ไปจัดการลีน่าจัง แบบนี้หรือเปล่า มันจะออกเป็นรูปแบบนี้นะ จริงๆต้องออกมาปรามนะ ให้โฆษกรัฐบาลออกมาพูดก็ได้ว่า พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้ถือหาง <laughs> ผมฟังดูผมดูแล้วมันก็จะเริ่มจะเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนเข้าไปใหญ่แล้วนะ และการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมานำเสนอก็ผิดผิดถูกถูก ไปบอกว่าลีน่าจังอ่ะ เขาพูดว่า อะไรนะให้เช่าเก้าสิบปีเขาพูดว่านู่นนี่ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดเขาแค่เอ่ย เขาเอ่ยว่าแต่ก่อนน่ะสมัยคุณทักษิณน่ะให้เช่าเก้าสิบเก้าปีอะไร เขายังด่าว่าขายชาติเลย ฟังให้ได้ศัพท์นะสนธิญาณก่อนจะทำอะไรก่อนจะให้สัมภาษณ์อะไรคือ <laughs> แล้วพอไปแจ้งความผิดผิดถูกถูกอ่ะ ไปหาว่าเขา อะไรนะ ให้เท็จเนี่ยร้ายแบบเป็นเท็จอะไรทำนองนี้มันเท็จตรงไหนเขาไม่ได้เท็จอะไรเลย เพียงแต่เขาใช้คุณลำความความรุนแรงเขาบอกว่า นายกอ่ะพลเอกประยุทธ์อ่ะขายชาติ ที่ทำอย่างนี้เอาไปที่ไปให้เขาแล้วก็ไม่ได้ด่าพลเอกประยุทธ์คนเดียวเขาด่าฝ่ายค้าน และเขาด่า หลายหลายคนด้วยที่ไม่ออกมาเคลื่อนไหว ที่ลีน่าจังพูดนะ แต่ผมก็ไม่ใช่ว่าผมจะเห็นด้วยกับลีน่าจังนะ แต่คือเขาก็มีสิทธิ์เขาจะพูดคนที่จะจัดการเขาก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือคนที่เขาด่าฝ่ายค้าน หรือใครก็ตามไม่ใช่สนธิญา สวัสดี ไม่ใช่ ไม่ใช่เด็ดขาด นะ เวลาจะทำอะไรก็พยายามอย่าอย่าทำ โอ้ยเหมือนไม่โอเคหรอกนะอย่างนี้ จะบอกให้ แล้ว ลีน่าจังยังไม่ให้ราคาสนธิญาเลยไม่พูดถึงสักคำเลย <laughs> ไม่พูดถึงเลย นี่นี่แสดงว่าความเหนือชั้น คนคนนี้ไม่ได้คนธรรมดานะลีน่าจังเนี่ย แม่งแบบ เหนือ ไม่รู้กี่ชั้นน่ะ สิ่งที่เธอทำอ่ะ จริงๆฉันเธอไม่รวยหรอก จะบอกให้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามาดูในช่องกริชโพสต์ชาแนล ท่านที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับถ้าท่านไปดูในช่อง YouTube นะครับถ้าท่านดูในช่อง Facebook ก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ด้วยและถ้าจะสนับสนุน ช่องผมนะครับ ก็ซื้อกล้วยตาก ซื้อกระถาง handmade นะครับแล้วก็จะร่วมทำบุญสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับสำหรับสายมูเตลูก็มาร่วมสร้างกัน บริจาคพันหนึ่งก็จะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน ถ้าเกิดว่าจะเช่าพระนางพญาสยามนะครับซึ่งครูบาบุญล้อมแล้วก็อาจารย์จ้ำศรีบุรพาเป็นผู้ปลุกเสกนะครับหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์เป็นประธาน ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทและเงินก็จะไปร่วมสร้างพ่อปู่แม่ย่านะครับวันนี้ก็คุยกันใน inbox เฟซบุ๊กของผมกริชพลเดชวิสัยแล้วก็ดร.กริชพลเดชวิสัยวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามา ติดตามด้วยดีเสมอมานะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี